สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ และ FC ทุกท่านพบกับ Pete&Da เช่นเคยนะคะ
Very nice, darling.
วันนี้เราจะพาทุกๆท่านนะคะ
Oh, look at that. Wow.
ไปชมบรรยากาศสนามกอล์ฟค่ะ วันนี้เป็นครั้งแรกของดานะคะ ที่ลงสนามคู่กับคุณพีคค่ะ พอดีว่านะคะมีผู้ชายคนหนึ่งให้ wood number 5 ก็คือให้เหล็กดามาฟรีนะคะ ดาก็เลยลองเลยวันนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรไปรับชมกันเลยค่ะ โอ้ปีเตอร์ตีไปตรงโน้น นี่ค่ะเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกท่าน Darling we play together. I gonna hit from here. เล่นด้วยกันตรงนี้ ตอนนี้หลุมนี้เราจะเล่นกับปีเตอร์นะคะ คือดาตีไปแล้ว โอเค ดาตีไปแล้วปีเตอร์ตีเมื่อกี้ จะเล่นด้วยกัน นะคะหลุมนี้พาที ดายังไม่ค่อยรู้เรื่อง กอล์ฟเท่าไหร่นะคะ ก็จะลองดู เพราะเมื่อกี้มีคนให้ขับมา ฟรี อันนี้ดาตีมาตรงนี้ อันนี้ลูกของดาอยู่ตรงนี้
Four iron for you.
ปีเตอร์ให้ใช้เหล็ก ลูกสี่ นี่ลูกของดา นี่ที่ให้ใช้เหล็กสี่
Okay. Is it going, the video? Okay. Hit as hard as you can. Oh, yes, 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 <laughs> darling. Oh, <laughs> oh.
แข่งกันนะคะสามีภรรยา สองปีเตอร์เขาลูกเดียว อยู่นี่แล้ว เบ็ด นี่ไง you corner นี่ นี่เตอร์อยู่ตรงนี้แบบปีเตอร์ตีลูกเดียวหลุมนี้ par three นี่แป๊บนึงนะนี่ปีเตอร์เขาเพิ่งตีมาลูกเดียว สอง
Short.
ต่อไปอันนี้เป็นของ ดา
Too hard for a par now. <laughs>
You want finish first? You want finish first?
Finish first, then go to yours.
อ่ะ
There's something across, that's okay.
อ๋อข้ามมาดิ
Get mine.
Seven.
Okay. Yes, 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 yes. You want to putt? The 7 was a shot.
ไปอยู่ไปพัดก่อน
You want me to get yours? Or are you going to putt it?
I gonna putt.
Will you putt?
Yeah, you putt first. How much you
That's for me.
Four.
Yeah.
ปาตาดา
There you go.
Put in this side, yeah. Oh,
Has it already
I see.
still going?
Still going.
Good, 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 good. Oh, very good, darling. Excellent for your first hole. Well done.
ไปแล้ว
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมให้กำลังใจ Pete&Da โดยตลอดนะคะ ค่ะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ปุ่มแดงๆด้านล่างนี้เลยนะคะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าได้จ้ะเด้อบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
Bye bye.
อันนี้เป็นครั้งแรกที่ลงสนามนะคะ ผิดพลาดประการใดขออภัยเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะ คือไม่รู้กฎไม่รู้อะไรตี คือตีอย่างเดียว โอเคค่ะไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
Where you go. Take your time. Nice swing. Nice slow swing. Very nice, darling. Yeah, it's down the middle. Down the middle. You better pick it up right down the middle.
เนี่ย What?
Front foot, then bring your back foot. Your front foot a little bit forward and the back one further back for your back one. The front one back. Oh, beautiful. What a shot. Yeah, right down to the black net.
ไม่ได้ come here แล้ว
Wow.
darling.
That's right, they can't go any.